บีมายืนประจำที่หรือเหมยจะยืนประจำที่ที่จะเล่นเกมนี้ รอบชิงชนะเลิศ อ่ะยืนดีๆ รอบสุดท้ายนี้เพราะว่าทีมไอได้ 4 คะแนน และทีมเหมยก็ได้ 4 คะแนน และสัตว์ชนิดต่อไปนี้จะเป็นสัตว์ 3 ชนิดรวมกัน อ่ะ เรามาดูกันเลยว่าสัตว์ชนิดนี้คือตัวอะไรบ้าง
จะตอบได้ไหมเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดูเสร็จแล้วใช่ไหมกลับ อ่ะเหมยได้สัตว์สามชนิดนี้ อ่ะ จะนั่งก็นั่งอ่ะเหมย
โคตร
หนึ่งสองสามห้า
อะไรมึงส้นตีนชิบหาย
อ้าว โอเค
ลงเลย
นั่ง นั่ง
มีตัวอะไรมั่ง ที่ดิฉันมองไม่เห็นเนี่ย
สัตว์ชนิดแรก
บอกสักตัวบอก
ถ้าตอบผิดแม้แต่ตัว ถ้าเหมยตอบผิดแม้แต่ตัวเดียวคือว่าเหมยแพ้เลยนะ อ่ะ
ร้องบล็อกบล็อกบล็อก
หมา
หมาถูกต้อง สัตว์ชนิดเหลืออีกสองชนิด
อยู่ในทุ่งนา ชอบไถไถนาให้คน
ควาย
ควายถูกต้อง เหลือสัตว์ชนิดสุดท้าย
แมว
ถูกต้องง่ายเกินไปว่า โอเค งั้น เราไปดูคู่ต่อไป และนี่คือรอบชิงต่อไป ซึ่งเหมยกับบีตอบถูก และนี่ก็คือของขิมกับของไอว่าจะตอบถูกหรือไม่ เรามาดูคำตอบกันก่อนเลย ว่าคือตัวอะไรบ้าง แป๊บ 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 สัตว์สามชนิดนี้ โอเค มา ขิมพอไหม
ควาย
รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อุ้ย เห็นปะเนี่ย เหรอ
อ่ะ ถ้ามันตอบถูกก็นั่นแหละ
ตอบหนึ่งสองสามจึ๊บ นั่งนั่ง
ที่มีนมด้วยอะ
บัว
มีนม ฮะ ตอบเลยนะ
บัว
วัว ถูกต้องเหลืออีกสองชนิด
ไป โหดร้าย หัวแบบตรงเนี้ยมีขนเยอะมาก มีหางด้วยอะคล้ายๆกับเสือ
สิงโต
สิงโตถูกต้องเหลือสัตว์ชนิดสุดท้ายแล้ว
ต่อไป มีพิษ มีหลายชนิดอะ
สัตว์หลายตัวก็มีหลายชนิดหมดแหละ
ตัวยาวๆ เอิมเวลากัดแล้วมันจะเป็นสองจุดอะ
งู
เฮ้ยงูถูกต้อง อ่า โอเค อ่า เกมนี้ก็ทุกคนทั้งสองฝ่ายก็ชันเสมอกัน ได้ห้าคะแนนเท่ากัน ก็ชนะเหมือนกันเลยสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ตัวเสยเลย